ขายอาหารบนเรือดีกว่าค่ะป๊าป๊าเป็นลูกค้านะคะ มีใครจะว่ายน้ำแล้วมาซื้อไหมคะ
มีค่ะ
ทางเรือเราจ่ายให้นะคะ มีเมนูตามนี้ค่ะ ตอนนี้ห้าโมงนะคะ
เอาเล็กใหญ่มีตกค่ะ
คืออะไรคะไม่รู้ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือปะคะ
เราไม่มีค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือปะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเอามีตกน้ำตุ๋นค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าดิฉันขอไปขับเรือต่อกันนะคะ อาหารอาหารเจ อาหารนะเจ
ได้เลยนะ
อาหารอาเจ้ได้ยินว่าตอนแรกได้ยินว่าอาหารเจ
อาหารนะเจ้
แปลว่าอะไรอาเจ้มาขายเองเหรอคะ
เอาอาหารนะเจ
อ่าพอพอวันนี้เลยลงนี่เลยเดี๋ยวเจียว
ตอนนี้มาเร็วแม่มีของดีมาให้เร็ว
เฮ้ย เย้
เขาเรียกว่ามีของดีมาให้ลองนี่
อะไรคะ ไม่เคยกินเลย
รู้จักไหมคะรูป ไอรอนแมนป่ะ
สกอต อะไรสกอตนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอรอนแมนอันนี้เป็นมนุษย์สกอต ค่ะ scotch kidz choco
มันคือ
มันคืออะไรรู้ไหมซุปไก่สกัดของเด็กรสช็อกโกแลตค่ะ น้องเพมไม่เคยกินซุปไก่สกัดมาก่อน
จิ๋วครั้งแรก
ที่แม่เอามาให้กินเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแม่เห็นนะเบียร์ลงรูปนี้ตาใน เฟซบุ๊ก ว่าตอนเช้ากินนมกินข้าวกินซุปไก่สกัดสก๊อตช็อคโก้นี้ด้วย
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
โอ้โห
แม่ก็เลยเขียนไม่ถามนะเบียร์ว่าทำไมนิตากินอันเนี้ยเบียร์บอกว่านิตากินเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ ตื่นฝึกซ้อมทุกวันตื่นเช้ามากไปโรงเรียนเพราะว่าบ้านเขาไกลโรงเรียนหกโมงเขาไปถึงโรงเรียนแล้ว
ซึ่งหกโมงเรายังไม่ตื่น
หกโมงเรายังนอนอยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วนี่ตาเรียนหนังสือเก่งมากได้เพิ่งวันนี้เพิ่งไปรับเกียรติประวัติอะไรไม่เกียรติเกียรติบัตรบนเวทีใช่
จริงเหรอ เอาเลยเจียวไป
ทีนี้มันเดี๋ยว
จัดเดี๋ยวนี้ค่ะ
มีหน้าได้รับเกียรติบัตรไหม
จะได้เกียรติบัตรแบบนี้
เออ ขอร้องขอร้อง
ไม่ก็เลยลองดูคือเหมือนมันมีสารอาหารนะทำให้สมองแบบสดชื่นปลอดโปร่งแล้วเนี่ยเนี่ยเขานะเวลาแบบบางทีไปต่างจังหวัดไปเที่ยวเยอะอ่ะแล้วเขาก็จะแบบไม่พร้อมไปโรงเรียนบางทีไปเที่ยวเยอะไงไปเที่ยวอีกวันหนึ่งต้องไปเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปวดโบ
โอ้โหแต่เขาเที่ยวแบบว่ากลับมาตีสามนี้นะ
ลองดู ใช่มีบางทีนั้นกลับจากฮ่องกงตีสามอีกวันไปโรงเรียนอะไรเงี้ยโอ้ยใหญ่อะ
แต่เขาก็ทำได้นะ
ทีเนี้ยมันเป็นรสช็อกโกแลตแม่คิดว่าเด็กกินได้มากินแล้วเดี๋ยวแม่จะดูเลยนะว่าฉลาดทันทีเลยไหมเดี๋ยวมีแม่จะมีบททดสอบเลยนะคะอ่ะ
แม่หก
อุ้ย กินเหมือนช็อกโกแลตอ้าวก็มันเป็นช็อกโก้เนาะ
อืม
เหมือนไก่ไก่
เขา
<laughs>
อุปทานแล้วค่ะกินเหมือนไก่ไก่มันไก่ตรงไหน
เอาทำไมเจียวหนูไปดู
เขารู้ว่ามันเป็นซุปไก่เมื่อกี้คุณแม่พูดไงว่าเนี่ยซุปไก่
ให้กินได้ต้องให้ดูการ์ตูนตัวใหญ่หนึ่งเรื่องนะ
อย่างดี
ได้
คุ้มอร่อยด้วย
ต้องกินหมดนี้เลยเหรอคะ
อร่อยด้วย
เออ
กินเหมือนไก่ไก่อะ
ไม่เหมือนลูก อ่ะลองกินดูจิบดูก่อน ไงคะไก่ไหม
ไม่อะ
เป็นยังไงเห็นไหม
น่าเห็นไหมเห็นไหม
มันไก่เหรอมันช็อกโกแลตชัดๆอ่ะไหนลองกินมากกว่านี้กินมากกว่านี้ลองกินมากกว่านี้
หมดส่วนเลยหมดส่วนเลยหมดส่วนเลย
จริงเหรอ
เพื่อประกาศนียบัตร
หมดขวดจะได้ไหม
ฮะเพื่อประกาศนียบัตรเพื่อประกาศนียบัตร
มีน้ำไหมเนี่ย
อืม
หมดเลยนะ
เอาหมดเลยเหรอคะเฮ้ยจริงเหรอ
มันมันคือให้กินหมดมันก็กินได้มันก็อร่อยอ่ะ
อ้าวแล้วตอนแรกงอแงทำไมคะ
คิดไปเอง
ไม่ไม่มันมันเหมือน
ไม่เปิดใจเขาเรียกว่าไม่เปิดใจ
คิดไปเองอ่ะพอได้ยินว่าไก่แล้วมันก็
<laughs>
<laughs> นี่แต่พวกไก่ทอดอะไรนี้ชอบกินนะคะ
แต่พอลอง
อืมไม่เกี่ยวครับ
เป็นไงคะเป็นไงคะไปกินหมดได้ด้วยอ่ะ
อร่อยไหม
อ่ะ ถือว่าเคาะเคาะทำไมคะมันเป็นน้ำค่ะไม่ต้องเคาะ หมดแล้วอร่อยไหม
เย้ ได้ประกาศนียบัตรแล้ว
อะไรนะคะอะไรนะคะ
แม่หกค่ะ
แม่หกต้องถึงแม่หกแล้วเหรอแม่หกค่ะ
เอาแม่สี่
อ้าว
<laughs>
นี่เดี๋ยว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 
โอ้โห นี่ก่อนกินยังท่องไม่ได้เลยเหรอคะใช่ไหม
<laughs> ตอนกินไม่ได้ท่องให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าหนึ่ง
ง่ายไป ท่องสูตรคูณถอยหลัง
เอาเอาแม่อะไรคะ
แม่สองอ่ะแม่สองง่ายๆแม่สอง
สองหนึ่งสองสอง
นี่แม่มีคำถามที่ป๋าเพิ่งมาถามแม่เนี่ยเป็นคำถามวัดความฉลาดใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
จิ๋วรู้ไหม
แม่ตอบผิด
ป๋ากับแม่ตอบผิดหมดเลย
ตอบผิดหมดเลยอ่ะ
ถ้าหนูตอบถูกนะแต่ว่า
เออดูซิดูซิ
สกอตได้ผลจริง
ใช่ใช่แม่ของมะลิ มีลูกสี่คน
จำดีๆนะจำดีๆนะ
แม่ของมะลินะคะมีลูกสี่คนชื่อ กุหลาบจำปีจำปาคนที่สี่ชื่ออะไรนะ
จำปู
<laughs> จำปู
จำปูแปลว่าอะไร ให้คิดดีๆอ่ะให้คิดดีๆแม่ของมะลิ มีลูกสี่คน กุหลาบจำปีจำปาแล้วก็
มะลิ
โอ้ยเก่งในที่สุดก็ถูกเราใช้สตินิดนึง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเก่งกว่าแม่อีกอะ
ลูกเริ่มเก่งเออเริ่มซึมเข้าไปละ
กินสกอตแล้วกินสกอตด่วนเลย
เริ่มซึมเข้าไปละเออใช่ใช่เดี๋ยวแม่ไปกินบ้าง
มีอีกมีอีก
ถ้าเกิดว่าเราวิ่งแข่งเนี่ยแล้วเราวิ่งแซงคนสุดท้ายเราจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ คิดดีๆคิดดีๆแม่ไม่มั่นใจ เขารู้ละเขารู้ละ
อะไรนะ
เขาบ่นว่ามันจะแซงได้ไงใช้ถอยหลังแซง
<laughs> ถูกต้องเก่งมากเลย
เก่งมากแซงไม่ได ค่ะลูกคนสุดท้ายอ่ะ
เป็นกับป๊ากับแม่ไง
เออแม่ตอบมั่นใจมากเลยไงแล้วนี่ <laughs> ก็แซงคนสุดท้ายก็ต้องเป็นก่อนสุดท้ายสิเขาบอกมันจะได้ยังไงมันต้องถอยหลังแซง โอ้ฉลาดมาก
ไม่ใช่ก็คือแบบนี้เป็นคนสุดท้ายอยู่หลังเราเราจะแซงไปไม่ได้นี่เพราะนี่ก็คือหน้าเราแล้วหลัง
เออใช่
รู้
เราก็
ใช่ใช่
แม่แม่เข้าใจแล้วลูก
คือตรงนี้ เราจะแซงมันก็แซงไปแบบนี้มันไม่ได้แซงไปแบบนี้
เออใช่ใช่ใช่
เข้าใจแม่เข้าใจแล้วแต่ตอนแรกแม่คิดไม่ทันไง โอ้ยน้ำตาไหล
ตกลงเด็กจิ๋วได้พัฒนาร่างฉลาดขึ้นยังคะ
พัฒนาร่างคือแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
พัฒนาย่าง
แปลงร่างเหรอ
transform อาจจะกินไปเนี่ยไม่ไม่ไม่รู้มันยังไม่ได้กินปุ๊บฉลาดปั๊บเลยจริงๆแล้วกินมันไม่มีโทษแน่นอนมันก็มีประโยชน์เพราะว่ามันมีโปรตีนมีอะไรนะ
คาโก้ ทำไม
ดี เอช เอ วิตามิน บี อะไรพวกเนี้ย
คืออะไรคะวิตามิน
พวกมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็แม่เชื่อว่าที่กินที่แบบเวลาเด็กเขาแบบว่าอ่อนล้าท่องหนังสือแล้วต้องกินเพราะว่ากินแล้วเนี่ยสมองร่างกายมันจะดูดซึมไปใช้แล้วทำให้เหมือนกับพร้อมเรียนรู้อะเข้าใจป่ะพร้อมเรียนรู้แล้วเวลามี
มันต้องกินทุกวัน
เอออ่านหนังสือหรือไปเรียนหนังสืออะก็เข้าดีไงแล้วก็จดจำได้ดีเข้าใจป่ะไม่ใช่ว่ากินปุ๊บมันจะช่วยให้ฉลาดทันทีไม่ได้แต่ว่าเรากินแล้วเราก็ต้องไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือไปเรียนรู้ด้วยเข้าใจไหมคะงั้นตกลงพรุ่งนี้จะกินอีกไหมคะ พรุ่งนี้สอบด้วย
กินกินกิน
อ้าวพรุ่งนี้สอบวิชาการ
กินตอนเช้าตอนขับบึ้นบึ้น
เออโอเคงั้นเดี๋ยวลาไปก่อนละกันนะคะเดี๋ยวต้องไปนอนแล้วดึกแล้วค่ะ
นอนแล้ว บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย